พี่น้องดีกว่าใช้คำว่าพี่น้องร่วมอุดมการณ์มาใหม่อีกหลายท่านนะครับ ที่เราเพิ่งเห็นเพิ่งเข้ามา เราจะเปิดโอกาสให้พวกท่านได้แสดงความคิดเห็น ตามความคิดของท่านเลยครับว่าว่าไงนะ
มีใครอยากจะเสนอความคิดเห็นอยากจะระบายความในใจกับรัฐบาลชุดนี้บ้างไหมคะ
ขอแบบสุภาพเจ็บๆคันๆแต่สุภาพนะครับ
มีไหมเอ่ย
อ่ะทางนี้ดีกว่าผมชอบเสื้อครับ นี่ครับใส่เสื้อบอลครับด้วย <laughs> อ่าถามว่าไงนะเมื่อกี้
มีความในใจนะคะอยากจะระบายอยากจะ ขับไล่มันนะคะอยากจะแบบ
เอานี่ครับ วันนี้มาร่วมชุมนุม ต้องการอะไรจาก การมาแสดงออกครั้งนี้ คุณอยากได้อะไรจากรัฐบาลประยุทธ์ หรือคุณไม่อยากได้อะไรคุณพูดเลยครับ
ก็ ต้องการให้ยุบสภาครับผม แล้วก็ต้องการคนที่มีความสามารถมีสมองมาบริหารประเทศครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะที่เราต้องการให้ยุบสภาและต้องการคนที่มีสมองนะคะมาบริหารประเทศนะคะ
อ่านะครับ ใครอยากแสดงความคิดเห็น ชูมือได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าหมายเรียกหมายจับไม่ไปถึงบ้านพวกคุณแน่นอนเพราะมันไปตกอยู่บ้านพวกผมหมดแล้ว ผมเอาพี่คนนี้ดีกว่าผมเห็นพี่เขามาชูสามนิ้วอยู่พักใหญ่แล้ว ขอเชิญ ฟังวิสัยทัศน์นะครับแสดงวิสัยทัศน์ให้เยาวชนลูกหลานชาวระยองเราได้ฟังนิดนึงว่า คุณอา ต้องการอะไรจากรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ แล้วก็ไม่ต้องการอะไรไม่ปลื้มอะไรพูดเลยครับผม
ครับสิ่งที่ต้องการที่สุดคือ ให้ รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก่อนอื่นเลยนะครับแก้ไข โดยที่สวสองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยให้ตัดออกไปเลย นะครับ และแก้ไขในสิ่งที่ ไม่พึงประสงค์ของ ประชาชนทั่วไป นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ทางด้านนี้บ้างค่ะพี่ไอซ์
จริงๆอยากให้พูดทุกคนนะครับแต่น่าจะเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะพูดหมด
นี่ค่ะพี่คนนี้เลยค่ะ
อ่า
เบื่อลุง
ชอบแมสพี่มากเลยครับอ่าครับพี่คำถามเดิมครับเมื่อกี้พี่ฟังผมใช่ไหม
ค่ะ
ครับพี่ตอบเลยครับพี่
ครับเอ่ออย่างแรกเนี่ยก็คืออยากให้หยุดการคุกคามประชาชนคนต่างๆนะครับ ผมว่ามันไม่ดีมากเลยนะครับคือคนที่ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพของเขาเนี่ยคุณไป ทำอย่างนี้เขาเนี่ยผมว่ามันไม่แฟร์นะครับ แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือจะแก้ไขไปบางมาตราเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไป หลังจากนั้นก็ยุบสภานะครับผมคุณประยุทธ์พอที get out ครับพอทีครับผม
Get out ค่ะ get out ไหมคะทุกคน Get out get out get out get out ขอเป็นเสียงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่บ้างดีกว่าค่ะ
เชิญนะครับน้องแพรว
น้องคนนี้เลยค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับ ก็ อยากจะให้ปฏิบัติตามสามข้อที่เราไม่ได้มีการตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือหนึ่งสภาครับผมสองแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็สามหยุดคุกคามประชาชนนะครับ หรือ ถ้าเกิดว่ายังจะอยู่ต่อนะครับ ผมถ้ายังจะมีมีความทนสูงขนาดนี้นะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติตามนโยบายที่เคยได้หาเสียงไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมขอให้ทำให้ได้ครึ่งหนึ่งผมก็จะร้องไห้แล้วครับ แต่ถ้าจะทำให้ดีที่สุดคือทำตามสามข้อที่เราเคยให้ไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วครับขอบคุณครับ
ยังคะมีพี่ทางด้านโน้นนะคะอยากแสดงความคิดเห็นค่ะ
สวัสดีครับ จากนั้นตัวแดงตัวแทนของคนหนึ่งในจังหวัดระยองแล้วกันผมอยู่นี่มาตั้งตั้งแต่เกิด ไอ้รัฐบาลชุดเนี้ย จะพูดตรงๆเลยนะ ไอ้ที่มันเป็นเผด็จการเป็นมาจากทหารเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสมองที่เราจะรับได้อยู่แล้ว รัฐบาลที่มันปล้นเข้ามา มันไม่ใช่ ประชาธิปไตยบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดแต่มึงมีสิทธิ์มากกว่ากูไม่ใช่แล้ว ผมภูมิใจมากเลยพูดตรงๆ เดี๋ยวจะบอกความลับในตัวผมอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายคือภูมิใจในสิ่งที่นักศึกษาทุกคนต่อสู้ ไม่กลัวกับเรื่องหัวงอกหัวดำไอ้พวกปัญญานิ่มพวกนี้จริงๆผมยอมรับน้ำใจพวกคุณที่ว่า อนาคตของคุณที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องไม่รู้แหละ คนแม่งจะไม่รับเข้าทำงานบริษัทแม่งจะกาหัวไว้ ผมเองเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่บริษัทแม่งก็กาหัวไว้ สมัยที่ผมทำงานก่อนที่จะมาทำงานผมเรียนจบผมเรียนที่ระยองเป็นเด็กช่าง บอกอย่างนี้ก่อนว่าช่างอะไรเดี๋ยวยังไม่บอก ผมเด็กช่าง จบจากที่นี่แล้วไปต่อที่นนทบุรี สมัยนั้นแม่งไม่มีปวสไปต่อเสร็จกลับมาระยองแม่งไม่รับกูทำงาน เพราะว่าเรื่องของมันหลายเรื่องอันนั้นว่าไปนะครับแต่ที่มาถึงเรื่องรัฐบาลเผด็จการชุดนี้ก่อนผมเองเป็นคนพฤษภาธมิฬ สมัยพฤษภาธมิฬเนี่ยผมเรียนกรุงเทพกลับลงมาจะขึ้นไปแม่งไม่ให้กูขึ้นแล้วแม่งติดลงเลยรถลาแม่งไม่ให้กูขึ้นเลย ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะไปเรียกร้องประชาธิปไตยมีการกันทำไม แต่มึงเอาลูกปืนมึงมายิงพวกกูเนี่ยแม่งเพื่อนกูตายไปเป็นพันคนเลยเหี้ย ตำรวจทหารเพื่อนกันพี่กันน้องกันผมมีหมดแหละเพื่อนผมก็เป็นตำรวจ พี่ผมก็เป็นทหาร ลูกหลานผมก็เป็นทหารแต่ตรงนี้ต้องยกเว้นนะครับ ใครรักใครชอบในความถูกต้อง มึงห้ามเขาไม่ได้เว้ย เขาชอบในความถูกต้องคือประชาธิปไตย มันต้องอยู่ในพื้นฐานเดียวกันไม่ใช่มึงใหญ่แต่กูแม่งยุบ ตายหาบริการประชาชนไม่ต้องหาอะไรกินแล้วครับพวกท่านแดกกันอ้วนเลย กินกันอ้วนจริงๆบอกตรงกินกันแบบโอ้โหทุกวันนี้ ตั้งแต่ห้าปีหกปีที่ผ่านมาพูดตรงนะ ผมเจ๊งไว้รัฐบาลชุดนี้โดนฟ้องแม่งไม่รู้กี่คดีเพราะแม่งถูกยึดหมดกิจการโดนยุบ ต้องมาเป็นลูกจ้างเหมือนเดิมทำงานได้วันละหกร้อยแม่งดีแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ แม่งมองมาเราหรือเปล่าก็ไม่รู้พูดไม่เพราะขอโทษนะครับแป๊บหนึ่ง ผมเอง เด็กช่างกลโรงงาน แต่เป็นน้ำดีครับและสนับสนุนพวกคุณด้วย สี่เฟืองทองผมคือช่างกลนนทบุรี หนึ่งในชมรมเฟืองทองภาคตะวันออก และเป็นคนหนึ่งที่ผลักดันเรื่องการเลี้ยงรับหรือ ชมรมของช่างกลโรงงานเทคนิคระยองงั้นขอสนับสนุนนะครับ อขอบคุณที่ให้เกียรติผมเองอย่าให้พูดมากกว่านี้ถ้าพูดมากกว่านี้นะ เดี๋ยวมันจะปลุกระดม
ผมต้องการผมต้องการคนแบบพี่นะครับ
เพื่อนผม เพื่อนผมแม่งเป็นพันเป็นหมื่นคน อย่าให้ต้องเรียกถ้าเรียกแล้วมันใหญ่ ผมผมให้เกียรติน้องๆผมบอกตรงผมให้เกียรติลูกหลานลูกหลานพวกเนี้ย ลูกผมก็เพิ่งเรียนจบแต่ผมอยากถามว่าแม่งกูจะได้งานทำให้ลูกกูถ้ามึงทำงานกันแบบนี้รัฐบาลเจ๊งตั้งแต่มึงทำมาเนี่ยเจ๊งไม่รู้กี่โรงงานแล้วตอนนี้ไอ้โรงงานที่ผมทำอยู่แม่งก็เจ๊ง กูจะงานที่ไหนทำ ลูกหลานผมจะทำงานที่ไหนมึงไม่ต้องมาบอกเราว่ามีคดีทุกคนโรงงานจะไม่มีการไม่มีการรับพวกคนเด็กพวกนี้เข้าทำงานน้องครับ มีความรู้ไม่ต้องกลัวอดตาย เด็กช่าง เหมือนกันมีความรู้ มึงมีความสามารถอ่ะ งานนี้มึงทำเยอะแยะมึงไม่ต้องมาสนใจไอ้เรื่องพวกนี้ เด็กช่างและเด็กที่เรียนจบใหม่พวกนี้คุณมีสมองทุกคนคำว่ามีสมองมันต้องดีกว่าไอ้คนที่แม่งหัวกระหมาแบบนั้นแหละเรียกอะไรนะหัวหมาสมองหมาปัญญาควายอ่ะ โอเค เดี๋ยวน้องจะดังขึ้นหลังเวทีบนเวทีแล้ว มันจะดังหรือเปล่าไม่รู้ ให้ผมเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคิวต่อพี่
จริง ผมให้น้อง ไปต่อกันดีกว่า เอานะเอาชื่อนามสกุลเลยเหรอ ผมรู้ น้องๆคงจะรู้จักผมชื่อเล่นๆชื่อชื่อใหญ่
ครับอาตบมือให้พี่ใหญ่เลยครับผม ครับอันดับต่อไปนะครับ พี่ใหญ่เดี๋ยวคราวหน้าผมเชิญพี่ขึ้นเวทีเลย อันดับต่อไปผมขอเชิญอ่าคุณอาญาป่ะครับ พูดเรื่องอะไรนะครับ อ่ารัฐสวัสดิการอันนี้คือเสียง ของคนระยองแท้ๆนะครับไม่จำเป็นต้องดูสูติบัตรเนาะ เขาติดต่อพวกเราเข้ามาว่าน้องๆมีชุมนุมใช่ไหม น้องๆให้เวลาพี่ขึ้นมา พูดความในใจเรื่องรัฐสวัสดิการสักนิดได้ไหม